รอดูก่อนแกจะทำไงครับ อู้ไม่กล้าไม่กล้าครับแบบนี้ไม่เสี่ยงครับ ออกออกครับพี่ อันตรายครับ ออกมาเลยพี่ อู้ พอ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 พี่ โอ้พอพอพอ ลากลากมาลากอู้ ช็อตเด็ดเลยนะ เดี๋ยวมาดูแมสซี่ครับแมสซี่จะเอาขึ้นหรือเปล่า อู้ดินสุดเลย ถ้าแกตัดสินใจขึ้นนี่ กลัวมีลมครับ โชว์อีกแล้ว เดี๋ยวเจอตัวแรงของเราครับ นี่ครับ โอ้ได้ช็อตเด่นเลยนะ เห็นกล้องมาเห็นกล้องมาได้เลยเนาะ เห็นกล้องไม่ได้เลยพี่น้อง อู้ ทุบเลยครับ สองสี่อ่ะ เปิดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องนะก็ สวัสดีไปยังพี่น้อง เอฟ ซี ทาง YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับอู้ ดีห้านะพี่น้องแคทเทอร์วิล่าครับ ดีห้าครับ เดี๋ยว มา ลากเจ้าล็อกกี้ครับสองสี่ศูนย์ครับ ถอยลึกไปหน่อย ดินสุดครับ อู้ อู้ยอ พอพอ ไปเลยไปเลย นี่ เมื่อคืนเนี่ยมันหูไปพี่น้อง เล็กทั้งรุ่นนะ นี่ครับถ้าติดโลมันจะขึ้นช้า เอ๊ะน้ำมันขาดหรือเปล่าเนี่ย โอ้น้ำมันขาดพี่เติมน้ำมันหน่อย โอ้น้ำมันขาดแล้ว โอ้ไม่ได้โบกจมนะจัดให้เองเลยครับ จัดให้เองเลยคลิปนี้ คลิปแรกมาบอกให้คนขับรถไถโบกจมหน่อย คนขับรถไถบอกว่าโอ้ เพิ่งมาถึงก็บอกให้กันจมเลยเจอคลิปที่สามครับคลิปที่สามก็เรียบร้อยครับ จมเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวก็พาชมอีกสักหนึ่งคลิปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูนั่ง ปากบ่อกันอู้ คันนี้ไอ้หลงครับ เราร้อนมากพี่น้อง เราเปียกไปหมดแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็เวลาจะห้าโมงแล้ว ดูครับทางออกนั่น ดูทางเข้าครับเดี๋ยวมาดู อ่าโชคุณครับหัวปลาดุก โชคถาวร เออ ออกตัวหนืดๆเลยอู้ เดี๋ยวมาดูป่าแกครับ โย่ โย่ บางทีใครว่าเซียนเซียนก็ อย่าว่ากันเนาะบางทีก็ต้องเปิดประตูดูด้วยครับ เพราะว่าถอยหน้างานแบบนี้มันอันตรายเนาะ ดูแต่กระจกก็ไม่ได้ครับดูครับ ถามป๋าแกแกว่าโอ้ วิ่งยากวิ่งยาก ดูครับ ไปอีกปะ แกก็ไม่กล้าไปครับกลัวมันสุด แกก็ไม่กล้า เพราะว่าถ้ามันติดมามันก็ ไม่ได้เที่ยวครับ คนอื่นก็ไม่ได้เที่ยวกัน ทีนี้ก็รอติดตามครับว่าจะทำอะไรถมไม่ทำอะไรครับก็คร่าวๆน่าจะ ผมหุบไปก่อนครับ ไม่บอกครับ ค่อยมาติดตามชม เนาะคลิปนี้ก็ร้อนแล้วครับโทรศัพท์ก็จะละลายเลย นี่ครับ นี่ครับ เจ๊บอกนะว่าไปฝั่งนู้นครับแต่ว่ามันมาเองครับมันมาฝั่งนี้เอง เอาจัดหัวหน้า แลนต่ำโลดเนี่ยอย่าไปย่านเฮาเฮารถใหญ่แลนเอาแล้วแม่ ต่ำโอ้ยนั่นแล้ว อือ ยาสายาถา แลนใส่โลดเนาะเฮารถใหญ่ อืม นิวฮอลแลนด์นี่ ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ แต่ว่า ก็เหมือนกันครับแทรกเตอร์มันก็รอบช้าเนาะ แท็กมันเยอะอุ้ย อย่าไปย่านครับห้องใหญ่ครับห้องใหญ่ อู้ น้ำนะเป็นน้ำ เป็นทรายอมน้ำนะแถวนี้ครับ ดินร่วนปนทราย เหนียวปนทรายครับแถวนี้ อย่างโหดเลยครับ ไปแล้ว เอามาอีกคันหนึ่งครับ ก็จากคันนี้แล้วก็น่าจะจบคลิปแล้วพี่น้องก็ จะเลิกงานกันแล้ว บวมมากเลย เกือบเมื่อกี้เกือบโอ้เกือบได้ดูช็อตเด็ดเลยนะพี่น้อง ถ้าเมื่อกี้นี่ขึ้นดั้มสุดนี่เรียบร้อยเลย โอ้จัดมาปั๊มรั่วเลยคันนี้ ที่คนขับรถไถแกบอกนะ ถ้าคันนี้ปั๊มไม่รั่วนี่ คันไหนก็สู้ไม่ได้ครับคันนี้มันเครื่องสองยี่ครับ เฮ้ย สองเจ็ดนี่มาคันนี้ อู้จำผิดคันแล้วนี่ ดูครับโตกัดยางเลยพี่น้อง ยอดยอด อู้ แรงคัก อู้ไป เหยียบเหยียบลูกพี่เหยียบ เหยียบเขา นี่ครับถ้ามันน่วมแล้วมันเป๋ไปเองเลยครับ ยิ่งสิบล้อนี่ยิ่งยิ่งบังคับยากครับ อืม อู้มิดล้อพี่น้องดูครับ ไปได้เฉย บิดไปแล้วบิดซ้ายไป บิดซ้ายไป พอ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  โอ้ยิงใส่เยอะ อันตรายนะหกล้อนะเอียง มากกว่านี้ก็ดำไม่ได้แล้วจะล้ม อืม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ลาไปด้วยทีมงานโชคถาวรผมทีครับกับสิบล้อโหดๆกับล็อกกี้เลย เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มาเป็นคลิปแรกๆเนาะที่ผมห่างหายไปนานครับเพราะว่า ก็ติดทำงานพวกรถพวกอะไรครับก็ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายเนาะอ่ะ ค่อยเจอกันครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ อ้าวหายอีกแล้วดิน ไปไป